ปัญหาเรื่องของโลกร้อนก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับทางเครือเจริญโภคภัณฑ์และบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือว่า CPF ก็ส่งเสริมให้พนักงานร่วมกันปลูกต้นไม้นะครับเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับที่พักอาศัยแล้วก็เป็นการต่อสู้กับเรื่องของโลกร้อนด้วยนะครับมุ่งสู่องค์กรที่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2573 ไปติดตามนะครับโครงการ CP ร้อยรักโลกจากรายงานครับ
ชาว CP และ CPF ร่วมร้อยเรียงความดี ปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว และลดโลกร้อน ในโครงการ CP ร้อยรักโลก ตามเป้าหมายของเครือเจริญโภคภัณฑ์ ปลูกต้นไม้ให้ได้ 20 ล้านต้น มุ่งสู่องค์กรที่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2573 หรือในอีก 9 ปีข้างหน้า CPF สนับสนุนให้พนักงานขับเคลื่อนเป้าหมายกลยุทธ์ความยั่งยืน 2030 ในโครงการ Sustainability in Action ยั่งยืนได้ด้วยมือเรา ผ่านกิจกรรมกล้าจากป่าพนาในเมือง ด้วยการปลูกไม้ยืนต้นและไม้กระถางในที่อยู่อาศัยของตัวเอง เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของพนักงาน และสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้แก่สังคมและโลกของเรา CPF มุ่งมั่นเป็นส่วนหนึ่งของการสานพลังบริษัทในเครือ CP บรรเทาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ จากการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ของต้นไม้ สู่เป้าหมายองค์กรปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเป็นศูนย์โดยเริ่มต้นจากความร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือของพนักงานในองค์กร และขยายผลสู่คนรอบข้างและสังคม เพื่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน
พักกัน